ทีมไม่ move ขึ้นซ้ายบนวงซ้ายบนเลยครับคุณเฟรมผู้ชมตรงนี้นะฮะ
ยังไม่เห็นวงนะ
เนี่ยทุกทีมผมเห็นขึ้นบนหมดเลยนะ อาจจะเป็นเกาะบนหรือเหลี่ยมซ้ายบนเพราะอินฟินเนี่ยขึ้นมาด้านบนแล้วนะ
เหลี่ยมเยอะเหมือนคุณเลยนะ
ขึ้นเร็วด้วย ผมไม่เคยเหลี่ยม
โอ้โห
นะผมอาจจะกลมขนาดนี้
แหมกลมเกลียวเหรอ
อาจจะดุกดิกน่ารัก
เฮ้ยแล้วหนูซี่ขับผ่าเลยครับผมแม่
เนี่ยขอบวงตรงนี้คุณเฟรม
แปลว่ากลางวงในเฟสที่ 1อยู่น่าจะ
วงกลางบน
ซากเครื่องบินปะ
ใช่กลางวงนะอะไรนี่ไงเป็นโซโลซี่เฮ้ย
เอาแล้วดิ
แล้วมีลากไอ้โดนเกี่ยวไง แล้วอีทุนายมันร้อนแรงกันต่อเนื่องผู้ชมกันแล้ว
โอ้แล้ว
หายคู่
แกไปด้วยเอาละฮะ
เอาละครับโอ้โห
E29 ห้องซ้อมเมื่อวาน2วันที่ผ่านมาไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่เปิดสนามมาเกมแรกที่2เกมนี้เก็บ2 kill แล้วเป็น Infinity ด้วยครับผมจับคนช้าเขาเรียก
วิกฤตแล้วครับนูซี่ผ่านครับติดปัญหาเพื่อนอีก2คนไม่ผ่าน
อ๋อผมรู้แล้ว เจอตัวแล้ว
ใช่ครับ
ซัฟเฟอร์เจอ Infinity ไป2เลยนะต้นเกม
เกมแล้วคุณก็พูดเกมแล้วคุณก็ออก13ผมยังไม่พูดคุณเลย
3ไม่ใช่16นะ
อ่ะแล้วมันจบ16แล้วยังล่ะยัง
เฮ้ยแต่คุณมี challenge นี่ ถ้าเฟสแคนเกม week 1ไม่ติด top 3ในคะแนนรวมคุณจะกินมะนาว
หนึ่งลูก
1ลูกแบบไม่ปอกเปลือก
ผ มเพิ่มด้วยเพราะว่าอะไรมันง่ายไป
เฮ้ยคุณเพิ่มด้วยเหรอ
ผมเพิ่มว่าแค่นั้นมันง่ายผมเพิ่มว่าถ้าไม่ติด top 3ผมเดี๋ยวผมใส่วิกพาดอาทิตย์เลย
อาทิตย์ที่2คุณใส่วิกทุกวันที่ภาคเลยนะ
ใช่ผมไปดูมาแล้วแบบวิกผมบ๊อบเป็นสีๆแล้วเลือกเลยสีอะไร
สีเขียว
มันหัวโล้นดีกันนะ
<laughs>
เดี๋ยวผมบอกเอ้ยมันก็ได้ดูอยู่นะ
ไม่แต่คุณหัวโล้นอยู่แล้วนะ
เฮ้ย
คุณไม่มีทรงอะ
คุณหมิ่นนะ คุณหมิ่นอุ้ยเราจะกล้องจับมาถ้าเฟซแค่โดนหมดก็คือมีกลิ่นเลยนะแปลกๆนะ
<laughs>
กลัวอย่างเดียวกลัวเฟซแคนจบที่4
โอ้โหเจ็บช้ำนะอันนี้เจ็บใจกว่าเดิมนะ
เอา top 3 เอา top 3นี่เคครับกูแล้วดูเรียบร้อยมีล่าครับ โอ้โหอีฟิตี้โดนไป0-2ครับคุณเฟรมครับเฟสแรกครับ
ถูกต้องครับผม
ด้วยความที่เขา move มาไกลหรือเปล่า
และดูวงนะผู้ชมฮะเฟสที่1โอ้กลางวงเป็นทางด้านของ3แยกเซอร์วดี้แล้ววงดีดขวามากลางวงเปลี่ยนตำแหน่งเป็น
แบบนี่ไง
MSC ก็ยังกักอยู่นะรวมไปถึงบ้าน 47 สวยมาก
ไม่ผมให้บ้าน47มีสิทธิ์ลุ้นของต่อคือถ้าต่อไปเนี่ยโกดังนั้นนะถ้าวงเข้านะ
ผมว่าถ้าดีสุดก็ไม่มีผล <laughs> นะ วง PUBG Mobile หลายซีซั่นนะพี่ดิวทำให้เจ็บใจครับ
แต่ ที่เห็นวงสุดๆคือห้องซ้อมเมื่อวานก่อนที่ไปเป็นการลองกันบ้านแวมไพร์เกมแรกอะ แวมไพร์อยู่ในบ้านตั้งแต่วง2นะแล้ววงเข้าบ้าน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 
คือกลางวงไม่ใช่กลางวง2ด้วย
เป็นขอบบนแล้วก็เข้าเข้าเข้า
วิกฤตไหม เข้าเรื่อยๆ
กลับมาทีแวมไพร์ลูกยิงเข้ากลับมาเอาวงเข้าจบแล้วนะฮะ เรานี่ไงเอาคืนครับตอนนี้ครับ
ไม่มีใครกล้าชนด้วย
ไปลงที่อาร์มโจน
เฮ้ยอาร์มโจนี่ไม่ได้เล่นมาประมาณ1ซีซั่น
หนึ่งซีซั่นเลยนะ
1หรือ2นะ
อุ้ย
2ได้นะ
ออกเลยนะ
เพราะออกไปเป็นสตรีมเมอร์
ครับผม
ชั่วคราวนะครับ กลับมาลงสนามก็นี่คือความเก่าเลยครับ
นี่ไงครับเก่ากันตะกรระเบิดตัวเองโชว์เลยละกันครับ
เอ้ยจะโปรดสโมกผมว่า
ผิดลูกครับผมโอ้โห
โอ้โหนิ่งไม่พอนะครับผม
เอาละครับ99%ครับ
โอ้นี่ประสบการณ์ความนิ่งต่างๆสำคัญแล้วก็ทันนี่เดินขึ้นมาหวังเก็บคิว
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เล่นจังหวะนี้ผมว่าต้องดูน่าจะต้อง เอาตัวรอดเหมือนกันหรือเปล่าเฮ้ยไม่ครับตอนนี้ครับล็อกครับ โอ้มั่วซั่วแล้วปัญหาโอ้โห89ตามมาลายนี้อีกอะไรวะเนี่ย
โอ้แต่ว่าใครจะยิงฮะ
สกอร์ปั๊มยาก่อนแล้วดูว่าผมว่าเฮ้ยแล้วลงครับได้เสียงปืน
ถ้าได้ยิงขอสองกระบอกคือร่วงหมดเลยนะ
สกอร์ครับซัดเมนเดสจากด้านหลังไปก่อน1น็อกผู้ชมครับ89จังหวะจอดโดน2ครับเมนเดสซีทูน็อกทางฝั่งตัวนายน้อยได้
เอา
เอาจะต้าน็อกวงอะไรครับเนี่ย
damage สุดท้ายเป็น blue zone หรือเปล่าครับมิเตอร์ต้าโดนสแปมมารัวๆครับผมตรงนี้จัดแคลรี่สเปรย์เก็บไม่พลาดครับผมจัดแคลรี่ครับเก็บเมเดลเกมไปเหลือมิเตอร์ต้าแบบนี้เพื่อนชุบไม่ได้แล้วอินฟินนี่ขึ้นมาแล้วครับกอตนี่ใส่นัทกรไป
เรียบ โอ้โหเรื่องวุ่นของวัยรุ่นเพโซคุณผู้ชมครับด้านนอกอะไรกันครับเนี่ยสแกลลี่โอ้โหผ่านสแกนซ้ายมือมีหนึ่งคันอย่างไกลคุณเฟรมผู้ชม
ใช่ครับผม โอ้อาร์มโจนะ
โจนครับ วิกฤตแล้วครับรัฐกรน็อกเขาจะออกรถมาสักครู่นี้
first aid มีแค่ชิ้นเดียวครับสำหรับอาร์มโจนครับผมและยาน้ำกำลังจะหมดไปตรงนี้โปรซัมโมฮะจัดแคลรี่จะไปเติมเพื่อนชาบูบอย
บูบอย สโมค่ามามิสเตอร์ต้ายังคานพังงาบพังงาบตรงนี้อยู่ครับต้องเล่นครับผู้ชมครับตอนนี้ครับทิ้งมาแล้วดูจังหวะโยนนี่ครับแม่ไปตกหัวสะพาน
ใช่ครับผมกทันนี่นี่ต้องบอกเลยว่าใช้ skill play ล้วนๆเลยครับแล้วมิตาต้าครับไหลตายเป็นศพของบูโซนไม่มีใครได้
โอ้
kill นี้ไปครับ
89เสีย2เวลาดูจังหวะออกครับนัทกรครับหมุนสโมแล้วออกขวาไหม
เอาจริงไปสะพานขวายังได้นะสะพานนี้มันแน่นเกินไปเลยครับ
ผมว่าจังหวะแรกก็จะไปแล้วแหละแต่ปัญหาที่บอกครับทันนี้เกี่ยวไว้แล้วดูตัดภาพมาน้องบีมชมครับทางด้านข้าง ทางขวาของวงครับน้องบีมก็เจอเมจิกครับ
แล้วโอนิกอีสปอร์ตเล่นด้วยความมั่นใจจากการคว้าไก่ในเกมได้แต่เจฟขับรถมาแบบนี้จะดีหรือเปล่าครับผมตรงนี้เนียนอยู่น้องบีมสกายแอล
ครับรอแล้ว
รอจังหวะยิงรอจังหวะยิงแล้วไม่ยิง
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ใช้ได้นะ confirm มาแล้วโดดต่อย
ไม่ได้ยินเสียง
ถูกต้องครับบอกเลยว่านี้อนุญาตให้ใช้ได้
และก็ไม่ผิดกฎด้วย
ถูกต้องครับผม
นี่ครับผม
แจ้งว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิค
และนั่ง buggy 3 คนนี่ผิดกฎ
อันนั้นน่าจะผิดนะดูทรงนะผม
ครั้งที่เกิดขึ้นก็คือใน global ที่ผ่านมา
โอ้เก่าจัดนะรถแห่
4 คนได้เลยนะครับแต่มันต้องไปช้าๆ
ต้องครับ
ประมาณแบบ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
เอฟครับ แล้วมุมนู้นก็สีม่วงกับสีบูนเฟรมชมครับเอฟซีกับใครบุรีรัมย์ต้องเข้าครับ
เอาละ บังคับไฟ
แล้วนี่ครับไอซีครับเปิดน็อกทางฝั่งตัวนั้น เป็นนัตตี้ชมครับ
แล้วแจ๊สเปอร์เฮ้ยยิงมาจากไหนไม่รู้ตรงนี้นะผู้ชมฮะเอาแต่ไปได้รัสไนมาเหมือนกันกับแจ๊สเปอร์เทมาจากออร่า24น่าจะเป็นประตูบังเมื่อสักครู่นี้
โอ้ ถูกต้องครับ
โอ้ยเจโดนเก็บน็อกปักมาโคริกไปแล้วปอไปได้รัสไนออกจากเกมไฟนี้เซเวียกับเฮลน็อกอยู่ครับผมเทสโต้ครับผมแล้วไอเจโดนเก็บจากเกมโดยไนท์
เทคกันหนึ่ง แล้วดูเนตครับเขาลงบันไดไปก่อนทางฝั่งตัวเมกะไมล์ รอจังหวะแล้วคำด้านล่างอยู่ฝั่งตัวเทสโซน็อกอยู่ด้านนอกดูครับเมกะไมล์จบไปด้านนอกมาแล้วดูความซ้ายครับไปน็อกก็ทันนี่ได้จนหน้าบอทันนี่
อินฟินเหลือผู้เล่นอยู่แค่คนเดียวครับผม
หนึ่งคนอยู่ในบึงนะกลางวงช่วงนั้นแล้วดูครับปลาเด็ดชิ่งมาเทสโซน็อกอยู่หน้าบ้าน เอเบียยังอยู่อีก2คนอยู่ไหนครับเนี่ยโอมาคลิกน็อกมุมกันแล้วมีก็ไม้ครับตามเดโต้เกมไป
แล้วดูไหนๆปาระเบิดลูกนี้เห็นชัดเจน
ชัดเจน
หน่วงเวลา
แล้วโดด
ปาไปที่ตำโอ้โห
ติด โอ้
หน่วงนานไปหน่อยครับผมแม่
โห หรือจะเชื่อ
โอ้รูมเทอร์ที่นายครับ
โอ้ อะไรครับเนี่ย
หน่วง
น่วง เฮ้ย
ตัวไก่ยังไงแล้วชอปเปอร์นี่ไงไหนไดหลังกำแพงครับผมแสลงเลย แล้วเป็นอาร์มโจนโดนระเบิดน็อกเอาไปน็อกดาวตัวเองเฉยครับ
แล้ว โอ้ โหเออเลอร์ครับดูจังหวะนี้แล้ว โดนนี่ครับทีเซอร์ครับน็อกขอไปครับเป็นซ้ำอัพตัวของเกมไป แต่ก่อนครับไปน็อกทางฝั่งตัวเอสเอ็กได้ทีเซอร์
ได้หาแล้วไปส่งในออกจากเกมเลยครับผมแกนเนตอิลิมิเนชันครับผมทางด้านของชอปเปอร์
อ้าวแล้ว โอริโอแจม
ลูกนี้เทเซอร์ย่อยๆหานัทกรพันลิตรแม่แต่หลบทันนะเอ็กเอโดนน็อกดาวน์ไป 47เกมมิ่ง
โอ้ นี่มันนัทพรผู้ชมฮะหลังเมืองทองเก่า
เอา ขอบคุณ
ทีเซอร์ เอาเลยครับบายยิงช็อตตรงนี้มาผู้ชมฮะระเบิดแบบไม่มีเห็นแล้วก็ไม่โดนตามสูตรตรงนี้ผู้ชมฮะ
ครับผมไมดิ้งช็อตนี้ถือว่าเอานัทกรขึ้นมาจั่วเอเแล้วมาตินโดนแถมจากนัทกรเอาแล้วดิ
นี่ เอา ก็ผลิต
เล่นสามทำไมเทเซอร์ฟอลโล่ตามมาแล้วขับมาช่วยจัดแกริยาบอกนะนัทกรเก็บ3แต่โดนจั่วหลังมาเป็นไอครับช่วยไว้ช่วยทีมเก่าไว้ยังไง
ลาตีเซอร์ เฮ้ย ถาม ของชายถามจริง ทีเซอร์ใจเย็น โอ้โหแล้วบอกกดแม็กครับผมเข้าเต็มหินแล้วซ้ำกันเลยละกันครับนี่ครับนี่ เอาโอริโอสตีลคิว ถอยหรือเปล่าทีเซอร์ชุบเพื่อนไหม
โอ้โหโอริโอ 5 บาท
ต้องครับผมแม่
ชาบูบอยไหลตายไปแล้วท่านผู้ชมจัดแครี่คนสุดท้ายของ 99% วิ่งขวามาสโมกโปะหนาจัดเลยวอลดัตน่าจะยังรอดนะครับพี่ดิว
ต้องครับจังหวะทีเซอร์เมื่อกี้มีคนค้ำให้นะ โอ้โหยิงเรื่อยๆตัดบ้านตรงนี้ครับจากเคลลี่
โอนิกเฮ้ยมาตรงไหนฮะตรงนี้24
อ้าวแล้วดูครับเก่งโซ่ครับซัด
คะแนน
EQ หายอีกหนึ่ง
และได้หายครับผมโดนระเบิดของเจโอ้โหเพิ่งทักปุ๊บโอนิกเปิดเลยครับน็อกดาวน์ พี่ดิว
ครับผม
ต้องบอกให้ทุกท่านผู้ชมเข้าใจก่อนว่า rank real time ด้านขวาที่ขึ้นมาเนี่ยบวกข้างหลังคือคะแนนจากเกมนี้นะครับ
ต้องข้างหลังเป็น real time นะผู้ชมนะ
ใช่ครับผมข้างหน้าคือคะแนนเก่าคะแนนก่อนหน้านี้
อย่างนี้ดีกว่า เราดูจั่วครับเฮ้ยเข้า smoke จากมาตินนี่ไงฮะ โอ้ประสบการณ์ของจริงครับทางฝั่งตัวจ็อกเกอร์ครับทางฝั่งตัวกิวีได้มาตัดมาไทเกอร์ขึ้นประกบลากตามมาทั้งเดินทั้งยิงตรงนี้ครับบอกเลยว่ามันไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่
แต่เมกาไม้ไหลไปข้างหน้าโดนป่าจากซีสกายโอนลี่ครับผม
นี่ไง แล้วมงโอ้โหเบคอน
วงใคร วงปั๊มเหรอ
นะ ต้องเอาเบคอนปั๊มแต่ข่าวด้านหลังตรงนี้โอนี่ก็สวยเหมือนกัน
โอนิกยังเล่นได้เฮ้ยหรือว่าโอนิกจะเอาอีกอะ
เบิ้ลหรือเปล่าเบิ้ลไก่นี่คือบอกเลยว่า อิ่มนะเบิ้ลไก่เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ได้โอ้แล้วนายน้อยเฮดช็อตใส่เทเซอร์น้องดาวลงไปวาดาต้องเข้าสู่วง MSC เข้าเหมือนกันแล้วสเปนคูณต่างจากปอนไฟยังเล่นดีต่อเนื่องจากเกมที่1เลยครับ
นี่ไง โอ้จังหวะเงี้ยแล้วบุรีรัมย์แล้วดูหมีภูยังอยู่ว่าหมีภู
ไปยิงตัวไกลเหรอ เอาทุกทีม
แล้วเจอขวาหุ้ยเข้าหัว
ปอนไซเอาทุกทีมเหลือเชื่อ
หัวจะปวดจังหวะนี้
ยิง3ทีมนะ
ถูกต้องแล้วดูให้หลังสโมกเพื่อนบอกหรือเปล่าว่าหลังซ้ายมีปอนไซเนต
ซ้าย ถ้ามีเนตมีไนท์มีไหม
ไม่รู้แล้วลาเซลอตครับไปรับโทนี่เคได้ไปแกนสโมกปิดหน้า
เอาแล้วสโมกปิดขวาแบบนี้ยิงซ้าย
สโมกปิดหน้าเล่นซ้ายแน่แล้วลาเซลอตครับซัดโทนี่เคออกเกมไป
เอาเลยครับปรับมาเป็น UMP ครับเบียร์11โดนน็อกจากตะวันเย่อีทูไนก็มาแล้วระเบิดตายไปเลยครับคิววี่น็อกดาวน์ปอนไซเคาะโดนเคาะจากไหน
นี่ได้เบียร์ 11 เฮ้ยระเบิด กิวี่ เจ้าก็จากเนี่ยเป็นชาเปอร์ยิงขอข้ามมา
ปิดสโมกแล้วนะ
ว่าข้อสมมติเอาจริงสมมติแค่ปิด vision ไงคุณจะไม่ปิดมุมมาแล้วดูว่าสกายอรี่ครับเป็นน็อกมาตินมาลูกไปลูกตีปั๊มมาแล้วผู้ชมแล้วเคาะข้ามมาครับจากหมีภู
อ๋อมุมสูงพี่ดิวนี้หมีภู โชว์มากุบุรีโดนซ้ำมาจากเกมไปแล้วบัวลอยซ้ำมาติด E29 ผู้เล่นครบ4บวก6คะแนนคิวแล้วในเกมนี้ NC2
MSC ต้องมงครับต้องมงฟางบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชม
ใช่แล้ววงดีดหนีด้วยนะผู้ชมอีกทางด้านหนึ่งเอ็มไฟโดนน็อกดาวน์จาก E29
ต้องอ่อนไฟต่อเนื่อง แต่ดูครับจังหวะออกตัวไปซีทู วนมาเล่นเหลี่ยมไกลยังครับยังไม่เข้าตี
โอ้แต่มุมนี้น่าจะโดนตัดยางครับระเบิดหา BRU แล้วขึ้นคือขึ้นรถต่อไทเกอร์เฮจอดใส่เทเซอร์น้องครั้งที่2แล้วครับ
คือว่าขึ้นเครื่องซะกัน แล้ววนขับขวามาครับหาที่เข้าไม่ได้จริงๆเป็นครับไปสวนบัวลอยไปเหมือนกัน
แต่วิโซโรซี่เอาคืนมาเป็น11น้องครั้งที่2บอลไตไหลตายไปแล้วครับผมเป็นส่งของชาร์เปอร์เก่งโซ่เฮจอใส่ลาซิโอได้แล้วชาร์เปอร์ยิงฟรีจัดวงอยู่ด้วยแล้วขอใส่กิววีครับผมแม่สโมกไม่ช่วยอะไรเลยครับผม
โรซี่ครับแม่ แล้วเฮ้ย ต้องเข้าหนึ่งเข้าสองมีปู แล้วเห็นแวบๆแล้วเคาะข้ามมาในจังหวะแถบทีละนิดแล้วดู
ทิม
ขับวนเข้าแล้วกิวี่หายแล้วโดนชนไปเมื่อกี้ โอ้โหอังสายครับไปเก็บน็อกมามีได้ดูซี่ครับไปน็อกทางฝั่งตัวเอ็มพอครับจาก47ได้เหมือนกัน
เอาแล้วโดนเลยครับหมีภูเฮ้ย
จบ 14ครับบุรีรัมย์ของคุณเฟรมโอ้
โอ
บุรีรัมย์ของคุณเฟรมสุดยอดจริงๆ
้ ตบมือทำไมมาตายระเบิดเก็บกอทันนี่น็อกดาวน์ลงไปครับผมตอนนี้อินฟินก็ยังเหลือคนเดียวอยู่เอ็มไฟไหลตายไปส่งของตะวันเย่ชาร์เปอร์โคตรฟรีอีสปอร์ตครับใช้คำนี้ได้เลย
จริงครับโอ้ยิงฟรีจัด งูบุฟเฟ่ต์แล้วตกครับแจสเปอร์เนตลูกนี้มีลุ้นว่าองศามันได้บัวลอยจมน้ำจมมา
เฮ้ยระเบิดตรงนี้ผมว่าโดนว่ะ
แม่ชื่อบอกว่าลอยแต่ไม่ลอยนะ
แต่ไม่ลอย
เฮ้ยแล้วโดดเช็คจังหวะนี่ไงแจสเปอร์โดดดึงแล้วดูจังหวะจะลงเอจิกป๊อปรอจังหวะอยู่
โดนหนึ่ง ป๊อป โดนลาช็อตมาจากหมีภูหมูพี
แม่สตีมคิวครับแม่ เอาแล้วโดนยิงมุมไกลต้องรีบเข้าแล้วนี้ยังยึกยักยึกยักชัปเปอร์ยิงฟรียึกยักอยู่ป๊อปนี่ไงล็อกหนึ่งแล้วน็อกสองยิงข้ามแบ็คหมด
ต้องเคลียร์ สโมกมา ฟรีจัด หมดเลย
จักเกอร์
โอ้ยจังหวะนี้แจสเปอร์โดนบูโซนไปนะผู้ชมมาแล้วดูว่าก่อนจากนะระเบิดเนตไปแล้วเทเซอร์ขึ้นมาเปิดหัวทูเซกวงหาโอนิกพี่ดิว
โอ้ เอฟซีครับไป โอ้ โอ้ขึ้นออกจากปั๊มขึ้นเขาจะมาโอนี่
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยบูดตายไปแล้วเฮ้ยแก
13 ทีมวงที่ 5ดูวงแค่นี้13ทีมพี่ดิวนะผู้ชมครับ
วินทาเลกับซัดตะวันเย่น็อกหนึ่งแล้วเอซีทูกลับไปได้จากฝั่งตัวเอเดียเอครับจาก47
เอลีทูนี่ยังแข็งอยู่โอ้โหในน้ำมีอะไร
มีป่า
โอ้โหลืมล่ำซัมเบ้ฮะเอลีทูโดนระเบิดจากแลนซานโดจากเกมไป
แล้ว งูซี่ปั๊มยามหรือจากฝั่งตัวคอนเฟิร์มคิวจากแลนสลาลอตตรงนี้จะมา
ครับผม โอ้ขอบซ้ายนี่แบบไม่ต่ำกว่า 6-7 คนครับผมแล้วตีแซกครับไปโดนน้ำสไตล์น็อกดาวน์
โอ้โห ดูเป็นพอส
พยายามจะเก็บอินฟินให้ได้อินฟินรอดยาเทเซอร์ฮะเก็บช็อปเปอร์จากเกมไปแล้วมาลอนไปได้เทเซอร์
เนต มาแล้วดูเนตลูกนี้
น็อกที่สามแล้วคลินครับผมได้วิโซโลซี่
ครับยังไงยังเล่นกันติดขัดที่มุมสะพานแล้วดูวงบีบบังคับให้ต้องวิ่งขึ้นโล่งๆแต่ดูครับไม่ อับสายแล้วลงตกปลาสี่คนเบคอนแล้วดูจั่วขึ้นมายังไม่มีมุมให้ยิงพออยู่ไปทะเลสครับไปได้ตะวันเทียไปหนึ่งเหมือนกัน อีสุนายหมดปะเนี่ยอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับ
แต่คิว
โอ้
จริง เกมนี้อยู่ตรงไหนแล้วขึ้นแล้วโกมาสเปรย์ใส่วินทอเรสยังหลบทันน้องบีมไปโดนน็อกจากเอก็โอ้แล้วบูโซนะเอากอตทันนี่ออกจากเกมไปอินฟินิตี้ยังอยู่เหรอ
แล้วดูเนต ลูกนี้ยังอยู่แล้วแวบๆเรียบร้อยอัพสไตล์
แล้วขวา เก็บหนึ่ง มาตอน
อัพสไตล์ได้บอกไม่พอ
ขาเม็ดเดียววินทอเรสไปโดนน็อกจากวินครับผมเอาแล้วเฟสแคนก็ไปต่อลำบากเหลือเบสเป็ดคนเดียวครับผมที่ยืนอยู่แล้วเอ็มฮอสครับผมไปโดนบูโซน็อกดาวน์แล้วสเปรย์ดอกนี้ของอ้ามสไตล์
แล้วยัง ได้ KNS ฟรีๆจังหวะยิงตรงนี้ผู้ชมฮะ โอ้โหกดดูนะแล้วดูว่าแกจอดรถซ้ายไปบังด้วยผู้ชมตรงนี้ฮะ
โอ้ ถือว่ายังอยู่ใน position กันแล้วไอได้ kill มาเป็นแลนสล็อตกันแล้วไอตัดเอจากเกมไป มี kill ต่อเนื่องแล้วสเปรย์ลงน้ำเลยวิสเปด
แล้วนี่ครับ 41 41ยังได้อยู่แล้วดูตีอินฟินิตี้ตรงนี้
อ๋อนี่จะบอกนะ
เรียบร้อยจบอันดับ6ก็ไม่แย่ครับของผมที่ผมเจอไป
เฟสแคนมี4 kill แต่ว่าโดนสะบัดตำแหน่งเจอแน่นอนครับ Bacon time ได้ยินเสียงชัดเจนแล้ววงเข้าหาโอนิกใน phase ต่อไปหรือเปล่า
ชัดเจนครับคุณเพียรต้องรอก่อน
รออยู่แล้วโอนิก double ไก่
เบคอนชัปเปอร์ยังอยู่
ผมให้โอนิกแชมป์เกมเนี้ย
BKC ก็ทายชัปเปอร์ไว้นี่
ผมทายโอนิก
คุณอยู่เฉยๆ
ไม่หมายถึงแต่ที่เหลือ5ทีมเนี่ย
ตอนนี้ โอ้หลานข้างบ้านผมก็ทายได้อย่างเงี้ย
เอ้าคุณหมิ่นผม
ผมไปเบคอนเลย
โอ้โหเอาเรื่อง ตรงนี้แล้วนี่ไงไอครับผมไปจั่วเบสเบสส่งเฟสแคนจบอันดับที่5เกมนี้เฟสแคนมีประมาณ 4-5 kill นะ
ต้องครับ มานามครับ9 คิวครับจังหวะนี้ผมว่าเลยว่าเฟสนี้นะวงเข้าใครคนนั้นโอแชมป์โอกาสเยอะมาก
วงเข้าเขาหรือเปล่า
แล้วก็ไม่เข้าเราอ่ะ
เฮ้ย
แล้วนี่ไงจั่วเข้ามาทางฝั่งตัวอัมซ้ายครับระดับ
เวอร์
นะครับเด็กใหม่ไฟแรงจงครับ แล้วโอนิก
แล้วโอนิกโดนสแปมมานะครึ่งหลอดครับไทเกอร์
บังคับตีตรงนี้ฮะ เมจิกโอ้โหเมจิก
แล้ววง โอ้นี่โอนิก
ขึ้น อีกวงเข้าเบคอน
วงตอนนี้โอนิกวิ่งกินนะ
บังคับเข้าครับบังคับหมุนซ้ายเอาจริงนะ
ไม่เหมือนจะเป็นวงที่7แล้วนะหรือ6
คือ
6หรอ
5เข้า6ครับ
โอ้เหลือเชื่อฮะ วง6เล็กขนาดนี้
ปากคารี่ครับ
วง7จะขนาดไหน นี่ครับ
โอ้ต้องดูว่าชาร์เปอร์จะหมุนเหลี่ยมไหนหมุนซ้ายเข้าโอนิกหมุนขวาเข้าเบคอน
ดัปเปอร์เหรอ
ใช่
ผมว่าเหลี่ยม
เพราะว่าหมุนซ้าย
นี้ เล่นได้อยู่เนี่ยเนินหน้าเล่นได้อยู่
ต้องอัดตัวนี้4คนนะ
ก็ต้องรอพื้นที่มันเล็กนะครับ
ต้องครับ ชาร์เปอร์เองก็มี3ผมชมครับมุมไกลๆเป็นเมจิก1คนครับนอนอยู่ด้านซ้ายล่างครับก็ยังทาบวงอยู่นะฝั่งตัวเมจิก
โอ้ทีมอย่างอินฟินเฟสแคนแวมแวมไพร์ไม่ลงนะขออภัย MSC
ครับผม
วาลดัต ยังไม่ติดเข้ามาใน top 3นะ
ต้องครับ เล่นยากแหละเอาจริงวงมั้งครับคือด้วยการที่ก่อนอันนี้มันแบ่งเป็น2ฝั่งไงคือฝั่งแม่น้ำไงเล่นยากจริง นะครับเป็นเรื่องของการกักกันแหละแล้วพอจังหวะกักเสร็จปุ๊บลงน้ำก็
จังหวะ timing เข้าวงด้วยนะ
ใช่แล้วพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโดนดักขอบน้ำก็เล่นลำบากแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วโอนิกหมุนซ้ายตามสู่ชมครับแล้วไปยืนประจันหน้าทางฝั่งตัวเบคอน
ชัมเปอร์หวานนะ ไปชัมเปอร์หวานเจี๊ยบ
รอเลยครับแต่ว่าต้องรอชมครับแล้วดูครับจ็อกเกอร์ แล้วเซตด้านหน้าไฟข้ามไปหนึ่งลูกก็จากฝั่งตัวหมีภู
ไฟเผา เห็นหัว
เห็นหัวหลิมเมื่อกี้ซ้ายมือ อยากเล่น
เบคอนไทม์
เอาแล้วเบคอนออกมาเล่นทางขวาแล้วหายหนึ่งแล้วจังหวะติดรถโอ้ยอ้าวสไตล์แล้วดูครับทางฝั่งตัวจีได้ครับซัดนายน้อยไปหนึ่งแล้วสวนกลับ
เอา
ครับเบรกจังหวะของเบคอนครับ
โอเมจิกถามจริงนะช็อตนี้ปวดจัดครับผมให้เครดิตได้เลยนะสำหรับชาร์เปอร์
จริง แล้วดูเฮ้ย จัปเปอร์จังหวะนี้ครับใช้โอกาสเหมือนกันครับแต่ว่าคิมมี่เห็นโล่งๆแล้วปาไล่ไป
เห็นหัว
แม่มันเบ้สายไปหน่อยแล้วสวนข้ามมาจากไอเฮ้ย
ไม่มี damage โอ้โหทอมมี่ระยะนี้ผมเหลือจะเชื่อครับไอ
จังหวะลูกครับหายหนึ่งแล้วหมีภูครับขาอ่อนไปเลย แล้วดูจาก
เดี๋ยวขึ้นมาอีกทีนึงไอ
มุมเดิมเจอสัมผัสของไอติดรถเข้าไปนิดนึงไอ
กดยาวๆ40กว่านั้นแล้วไทเกอร์ก็
นอนก่อน
UMP ตัดคิมมี่แล้วมาไครี่โดนอัพสไตล์ไทเกอร์วิ่งมาแล้วโอ้โหชาร์เปอร์ไปก่อนเลยฮะอีกหนึ่งคนสุดท้ายยังเนียนอยู่
อย่างนี้เบคอนหวานเจี๊ยบ ไอเดินใส่มุมไกลก็มาแล้วไปแล้วครับเจฟครับไปได้มาแล้วมุมไกลมาคู่นี้เดินมาหลังเดินด้านหน้าครับเห็นสมกตั้งใจแล้วหักเข้าหัวไปหนึ่งไอรอจังหวะด้านหน้ามีไทเกอร์แล้วเห็นรถแวบๆเมื่อกี้ไอเดินใส่มายังไงดีแล้วเนี่ยเข้ายังไม่ตายไข่แค่ถึงกับไทเกอร์
เอาละครับเจฟยังนอนอยู่ข้างบนนะผู้ชมฮะตอนนี้โอนิกเหลือ 2สเปรย์มาของไอจัดให้เหลือ 3-1 ไม่ถือว่าลุม
แล้วขึ้นมา ไอ 3-1 ครับไทเกอร์หลังรถตรงนี้หมดเลยว่าสปอร์ตชัดเจนไอเดินใส่
เห็นขา
แล้วขึ้นเรียบร้อย
ละไอ6 kill เบคอน
Bacon time
เอาเลยครับมาอย่างเดือดเลยครับ Bacon time โอ้ไอคนเดียวกดไป7พี่ดิว
เดี๋ยวจะเชื่อ
คนเดียวที่เป็นตัวยิงแต่เกมนี้ไม่ยิงคือนายน้อยนะครับ
ต้องกับคนเดียวที่คิดถึง
อะไรอะ
สวัสดีครับผม